ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ High Chic by The Diary ค่ะ เขาเรียกท่าละลายพฤติกรรมค่ะ
โอ้ครับ
เป็นการ cheer up ตัวเอง
อืมดีครับดี
โดยเฉพาะนี่จะบอกว่านะคะคุณผู้ชมตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยเราก็เห็นตั้งไว้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วเราก็แบบโอ้โหข้าวแช่ชอบมาก
ใช่ครับ
ชอบรับประทานมากถ้ามาที่นี่อันนี้นี่คือของเรื่องชื่อของที่นี่หรือเปล่าคะ
ใช่อันนี้เป็นสูตรเด็ดซึ่งทำโดยคุณป้าของผมเองนะ
ค่ะ
ครับเป็นสูตรชาววังเลย
ทำไมถึงคิดว่าจะต้องมีข้าวแช่ต้องมีอะไรล่ะคะแบบนี้
เวลาที่นักท่องเที่ยวเข้ามานอนใน boutique hotel ใช่ไหม
ค่ะ
นอกจากนอนในที่ที่มีเอกลักษณ์เขาก็ต้องทานอาหารที่มีเอกลักษณ์ด้วย
อือหือ
แล้วผมเชื่อเลยว่าข้าวแช่เนี่ยเป็นของที่เขาหากินแทบจะไม่ได้เลย
อืม
โดยเฉพาะสูตรที่มันเป็น original จริงๆอะฮะ
ค่ะตอนนั้นคิดยังไงว่าถึงได้เลือกข้าวแช่ให้เป็นเนี่ยเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่
อืม อย่างแรกข้าวแช่เนี่ยมันเป็นอาหารที่เรียกว่าไทยแท้เลยเป็นไทยรัตนโกสินทร์แท้ๆ 100%นะครับเพราะว่าคิดขึ้นโดยชาววังใช่ไหมเพื่อทานกันในหน้าร้อน
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะไทยราชสำนักเลยค่ะ
ใช่ฮะก็เลยคิดว่าเออมันเป็นสามารถเป็น signature dish สำหรับโรงแรมเราได้
อือฮึนะคะแล้วไปควานหาคนทำข้าวแช่ได้ยังไง
จริงๆคนทำก็คือป้าผมเองนะฮะไม่ใช่คนอื่นไกลครับ
ค่ะ ค่ะแล้วไปบอกคุณป้าไงบอกโอ๊ยเนี่ยจะทำแบบช่วยทำให้หน่อยหรือว่าเคยทานอยู่แล้วคุณป้าทำให้ทานอยู่แล้ว
ก็ปกติคุณป้าก็ทำแล้วก็ทำส่งเวลามีคนสั่งนะฮะแต่พอเราเปิดโรงแรมเนี่ยเราก็บอกคุณป้าว่าเออช่วยทำให้เป็นบ่อยๆหน่อยเพราะเราอยากให้แขกได้ทานอาหารที่มันมีเอกลักษณ์
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ
นะฮะ
นะคะแล้วเป็นยังไงผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมากเลยครับเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาอยากจะทานอะไรที่มัน แบบมีความเป็นไทยนะครับและโดยสไตล์ของฝรั่งเนี่ยจะชอบทานอะไรที่มันเป็นเหมือนไอ้นู่นไอ้นี่หน่อยเหมือนอาหารสวยๆเขาจะชอบ
อืม อ่าฮะ
นะข้าวแช่เนี่ยเวลาเราจัดวางใช่ไหมมันจะมี กะปิทอดมีหอมแดงทอดเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่
ค่ะ ค่ะ
display และสวย
อือฮึ
มีพริกหยวกอะไรเขาจะชอบ
ค่ะก็คือจัดออกมาแล้วมันดูแบบโอ้โหดูแล้วน่ารับประทาน
ใช่
นะคะที่สำคัญคือเป็นอาหารสุขภาพด้วย
ใช่ใช่ใช่แล้วที่สำคัญนะมีเนี่ยน้ำอบเทียนซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาไม่เคยเห็นเลย
อืม อืม ตอนที่เขาทานวันแรกเขาถามมาว่า
โอ้ถามมากเลยฮะว่าเอ้ยมันทำยังไงเพราะว่ามันอบเทียนแล้วมันจะหอมจริงๆ
อะไร เออ อา อา
นะฮะ
นั่นน่ะแล้วเราบอกเขาว่าไง บอกว่ามันเป็นกรรมวิธี
เราบอกว่าบอกไม่ได้นี่เฉพาะชาวไทยรู้เท่านั้น
นี่ <laughs> เขาก็โอ้โหแบบเขารู้สึก Amazing ที่น้ำทำไมมันมีกลิ่นแบบนี้
สุดยอดเลย ใช่ใช่
ถูกไหมคะท่านขณะที่รสชาติก็ยังเป็นน้ำ
ใช่ครับ
แล้วก็ทานกับข้าว
ใช
นะคะคุณผู้ชมมาดูนะคะความเป็นข้าวแช่ชาววังมีตรงไหนบ้าง
่ อืม
คือหนึ่งนะคะจะต้องมีนี่เลยนะคะ พริกหยวก
พริกหยวกทอด
ยัดไส้หมูสับนะคะแล้วก็ห่อด้วยไข่
ยัดไส้หมูสับ ครับ ใช่
นะคะพันด้วยไข่นะคะในขณะเดียวกันอันนี้เลยนะคะกะปิ
ใช่ครับ
นะคะกะปิทอดนะคะ
ครับ
คือกะปิทอดนี่สาเหตุที่ว่าจะต้องคลุกนะคะก็ด้วยแป้งหน่อยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่แตก
อืม อืมใช่ครับ
เวลาทอดนะคะแล้วก็นี่เลย
อืม
ปลา
ใช่ครับ
นะคะ ปลาหวานนะคะปลาฝอยแล้วก็นี่นะคะหอมแดงทอด
ปลาหวานใช่ หอมแดง ใช่ครับ
นี่นะคะอันนี้ถือเป็นเมนูเด็ด
ใช่ครับใช่โอ้เอาเลยเหรอครับ
ว่าเรามานั่งทานเราเป็นกลางวันกันบ้างไหมคะ
ดีครับดี
ชอบทานไหมคะเนี่ย
โอ้โฮ
อืม
เดี๋ยวผมตักให้นะครับ
ได้ค่ะ
นะครับโอ้โฮ
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับได้ครับ ข้าวที่ใช้ทำข้าวแช่เนี่ยก็ต้องมีความร่วนนะครับ
ใช่ค่ะ
เม็ดจะต้องสวยแล้วก็ไม่เกาะติดกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้าวแช่เนี่ยค่ะมันคือคนในสมัยโบราณนะคะ เราจะช่างประดิษฐ์ประดอยโดยเฉพาะคนในวังเราก็จะรู้สึกว่าบางทีเนี่ยร้อน
ใช่ครับ
นะคะ มันจะช่วยทำให้อาหารเป็นอาหารที่คลายร้อน
ใช่ครับ
นะคะหลายคนถามว่าทำไมถึงต้องเป็นปลาในสมัยโบราณเนี่ยนะคะเรามีคลองเยอะถูกไหมคะเราเป็นเวนิสตะวันออก
ใช่ ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจะมีปลาเขาบอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ใช่
นะคะโอ๊ยตักเริ่มขอบคุณค่ะนี่นะ
เอาละครับ นะครับๆอ๋อได้ครับได้เชิญครับน้ำ
ขอบคุณค่ะเอาของตัวเองบ้างเลยค่ะ นี่เลยค่ะขออนุญาตนะคะนี่นะคะเราก็จะใส่น้ำไปนะคะ
นะครับ คือการทานข้าวแช่เนี่ยนอกจากจะได้ลิ้มรสอาหารที่สุดยอดแล้วเนี่ยศิลปะในการจัดวางก็เป็นจุดเด่นของคนไทยด้วยครับต้องมีภาชนะจัดวางที่มันสำหรับข้าวแช่โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ อืม
นะครับอย่างเช่นชุดเนี้ย
น้ำหอมมากเลยชุดเนี้ย
นะฮะ ดังนั้นเวลาที่แขกเขาทานข้าวแช่นอกจากลิ้มรสก็จะได้ดูศิลปะ
ค่ะ อืม
การทำเครื่องเคลือบของไทยมีลายไทยเข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
แล้วส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวชาติไหนเนี่ยคะที่จะโปรดเป็นพิเศษไหมมีการแบบขอเบิ้ลไหมคะ
โอ้มีครับเราก็บอกว่าของดีมีน้อยนะฮะ ต้องแบ่งกันกินนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำข้าวแช่เป็นของที่ทำยากนะก็ต้องใช้เวลาในการทำด้วย
ใช่ ใช่ จะอยู่ๆเนี่ยขอทานเลยไม่ได้ไม่ได้ต้องบอกก่อน
ไม่ได้ไม่ใช่แบบเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมันไม่ใช่นะฮะ ต้องมีพิธีรีตองกันหน่อยทานข้าวแช่
นิดนึงนะคะกว่าจะได้ทานข้าวแช่นี่นะคะอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูหันให้ดูนะคะนี่
นะฮะโอ้โฮเนี่ยนะฮะ
นี่นะคะเห็นเนี่ยไส้หมูสับนี่อยู่ข้างใน
มันจะมีไส้หมูอยู่ข้างใน
นะคะคิดดูต้องหาแล้วกว่าจะต้องยัดไส้ลงมาอีกกว่าจะค่อยๆทำทีละอย่าง
อืม
กว่าจะเตรียมของทีละอย่างมันไม่ธรรมดาอ่ะ
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะรับประทานให้ดูนะคะ
อือฮึ
คุณผู้ชมคะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมากอ่ะ
อืม
หอมจริงๆเลยอ่ะ
นะฮะ
นะคะดู
ก็เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับทานหน้าร้อนนะฮะจะช่วยให้เย็นสบายนะฮะ
อืม ใช่ใช่
อืม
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 กลิ่นอ่ะคือกลิ่นของเทียนอบอะค่ะ
ใช่ครับ
ขึ้นจมูกเลย
อืม
ถูกไหมแล้วถ้าเราคิดถึงว่าแล้วมันนั่งอยู่บรรยากาศแบบในย่านเก่า
ใช่ครับ
นะคะมันทำให้คิดถึงปีในอดีต
อืม
ต่อไปถึงจะใส่โจกระเบนมา
ใช่
และในส่วนของที่นี่ล่ะคะส่วนใหญ่เขามาถึงเขาบอกว่าเขาชอบอะไรที่นี่บ้าง
ๆอือฮึ อ๋ออย่างแรกครับก็คือความเล็กแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะครับ
อืม
บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยโรงแรม3ห้องเนี่ย ทำไปได้ไงไม่ได้กำไรซึ่งไม่จริงเลยนะครับ
อืม
โรงแรม3ห้องเนี่ย มีจุดเด่นนะครับโรงแรมเล็กเนี่ยมีจุดเด่นที่โรงแรมใหญ่ไม่สามารถมีได้
อืม อือฮึ
เช่นความเป็น Exclusive
ค่ะ
นะเจ้าของเนี่ยยกอาหารมาเสิร์ฟเองเลย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็พูดคุยเรื่องว่าจะไปกินที่ไหนจะไปเที่ยวอะไรอันนี้คือความ Exclusive
อืม ค่ะ
ข้อที่2ก็คือความเป็นส่วนตัวเพราะว่ามันเล็ก
อืม
นะครับมันเล็กเนี่ยก็คือ มันจะอยู่กันอย่างวันๆก็เจอไม่กี่คนแล้วครับเพราะมันเล็ก
อืม <chuckles> เจอกันอยู่แค่เนี้ยเออ
ก็เจอแค่นี้ไม่เจอเจ้าของก็เจอห้องข้าง
อือฮึ และที่สำคัญทำไมคะเราได้เหมือนเพื่อนด้วยเขาเป็นเหมือนเพื่อนเราเราเหมือนเพื่อนเขา
ๆใช่ครับ ใช่ฮะแล้วอย่างที่3ก็คือได้
อืม
ซึมซับกับคนที่เป็น local จริงๆ
อือฮึ
นะซึ่งถ้าเราไปนอนโรงแรมใหญ่เนี่ยเราอาจจะเจอกับ manager ซึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับบางทีเราถามอะไรพนักงานก็ตอบเหมือนหุ่นยนต์เพราะว่าก็ไม่รู้เรื่อง
อือฮึ อือฮึ
นะครับอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าเอ้ยอยู่ต้องไปกินนี่นะนวดนี่ต้องไปนั่งเรือนั่งรถเมล์ที่นั่น
อืม อือฮึ
นะฮะ
เขาก็สามารถถามเราได้ก็เหมือนกับเขาได้มาบ้านเพื่อน
ใช่ครับ
มีไหมคะที่แขกที่มาที่นี่ประจำ
โอ้มีเยอะเลยครับก็เป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไปก็เยอะครับ
อืม ค่ะอืมก็กลายเป็นเพื่อนไปเรียบร้อยแล้ว
นะฮะ ใช่
เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราไปบินไปฝรั่งเศสไปเยอรมันเรามีเพื่อนแล้ว
โอ้เยอะเลยครับ
อือฮึ
นะครับและจุดเด่นอีกอย่างของโรงแรมขนาดเล็กก็คือว่า
ค่ะ
มันเป็น เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะฮะ
ค่ะ
คือต้องมีทั้งความคิดสร้างสรรค์
อือฮึ
ทำกำไรแล้วมันก็มีประโยชน์แก่สังคมด้วย
อือฮึอืมนะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะแต่นะคะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดถึงโปรเจกต์เลยนะคะเรามีโปรเจกต์มากมาย
นะฮะ เยอะเลยครับ
นะคะในเรื่องที่ว่าโอ้ยเผื่อที่ว่าใครเขาอยากจะสนใจทำ boutique hotel เห็นก็บอกมีโปรเจกต์ด้วยใช่ไหมแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าตอนนี้ขออนุญาตทานข้าวแช่ก่อนค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ